พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน พีทอล์กประจำวันจันทร์ที่ 22 มิถุนายน 2563 ในวันนี้ ผมจะสนทนากับท่านทั้งหลายในหัวข้อที่ว่า อดฉุกเฉินกว่า แต่ก่อนจะเข้าไปถึงหัวข้อดังกล่าวนี่นะครับ ก็มีการ สอบถามแลกเปลี่ยนสถานการณ์เรื่องราวต่างๆ จากคนที่สนใจทางการเมือง บางคนก็ถามผมเรื่องผลการเลือกตั้ง เขต 4 จังหวัดลำปาง ว่ารู้สึกอย่างไร ผมก็ตอบโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก ว่าผลแพ้ชนะเนี่ยรู้กันตั้งแต่ก่อนรับสมัครรับเลือกตั้งกันแล้ว นั่นหมายความว่าทันทีที่ พรรคเพื่อไทยไม่ส่งลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่ครอบครองมายาวนานนั้น แน่นอนที่สุดก็คือว่าเชื่อขนมกินได้ว่า อย่างไรพรรคพลังประชารัฐ จะต้องประสบชัยชนะ ซึ่งก็ในแวดวงทางการเมือง จะคิดเป็นอย่างอื่นกันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผลลัพธ์ในสนามการเลือกตั้งลำปางนั้น มันก็ไม่ได้อยู่ในนอกเหนือความคาดหมาย แต่บางครั้งหลายคนอาจจะไปอินกับสถานการณ์นู่นนี่นั่น นะครับ แต่ผมบอกว่าผลลัพธ์มันไม่เปลี่ยนมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว นะครับ ผลลัพธ์ตอนต้นกับผลลัพธ์สุดท้าย ในทางการเมือง นั้นไม่ได้แตกต่างกัน ประเด็นต่อมาเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งก็อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ว่า รอที่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่า จะมีการปรับหลังจาก มีการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่าย ประจำปี 2564 เสร็จสิ้น น่าจะเป็นการปรับคณะรัฐมนตรี แต่ก็ดูรายชื่อกันแล้ว นะครับ ในหน้าสื่อสารมวลชน ตัวเลขก็เกิน จำนวนตามรัฐธรรมนูญที่กำหนด ไปหลายคนทีเดียว แต่ทั้งหมดก็อยู่ที่นายกรัฐมนตรี จะต้องคิดอ่าน ว่าใครควรจะทำหน้าที่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ที่ประเทศไทยเรากำลังจะได้พบกันอีกไม่กี่วันข้างหน้า ประเด็นต่อมาครับ หลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ผมที่ได้แสดงความคิดเห็นเมื่อวานนี้ ผมเรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า บนสนามการต่อสู้นั้น ยาวนานมาค่อนชีวิต ไม่มีอะไร นะครับที่ใช้คำว่ากล้า แล้วผมไม่เคย ผ่านมา อะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากล้า ในแต่ละสมรภูมิ ที่เกี่ยวข้องกับความตายนั้น ผมผ่านมาแทบทุกสมรภูมิในช่วงระยะเวลาชีวิตของผม ขาดสิ่งเดียว ที่ยังไม่ได้พบก็คือความตายเท่านั้น เพราะฉะนั้นในทางการเมือง ในทางการเคลื่อนไหว ย่อมจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร อะไรควร อะไรไม่ควร อะไรจะนำไปสู่อะไร และผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร ผมจะไม่อยู่ประเภทที่ ยุให้คนอื่น ไปกระทำการที่สุ่มเสี่ยง แล้วตัวเองหลบอยู่ข้างหลัง ชั่วชีวิตที่ผ่านมานั้นถ้าตัดสินใจอย่างไร ก็จะยืนอยู่แถวหน้ามาตลอดชีวิต นายจตุพรไม่เคยแอบอยู่ข้างหลังใคร เพียงแต่ว่าในสถานการณ์แห่งความเป็นจริงอันนี้ ผมพูดในฐานะคนผ่านทาง ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความทุกขเวทนาสารพัด ที่ได้เจอบนสนามแห่งการต่อสู้ ผมไม่ได้อยู่ในบทการวิพากษ์วิจารณ์ ตามความรู้สึก แต่ของผมนั้นทุกอย่างก็เจอในสนามกันจริงๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นข้อเสนอแนะ เพื่อที่เตือนกับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เรียนย้ำว่าเราต้องขีดเส้นใต้ ว่าการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นส่วนพรรคการเมือง จนกระทั่งภาคประชาชน ต้องขีดเส้นใต้ว่าต้องไม่ยุ่งเกี่ยว กับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเด็ดขาด ความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมือง ให้เป็นเรื่องของประชาชนกับประชาชน ไม่ว่าประชาชน จะอยู่ในบทบาท ในซีกของฝ่ายบริหาร ซีกของผู้มีอำนาจ หรือฝ่ายค้านหรือภาคประชาชนก็ตาม เพราะฉะนั้น การที่พูดออกมาเตือนนั้น เพราะผมรู้ปลายทาง ว่ากำลังจะเดินเข้าไปสู่อะไร และไม่ได้เป็นผลดีใดๆ และก็ไม่ได้แสดงว่าใครกล้าหรือไม่กล้าอย่างไร เพราะว่าเราก็ได้พิสูจน์มาตลอดเส้นทางนี้กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ย้ำคำเตือนกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ผมก็ทำหน้าที่ได้เพียงเท่านี้ นะครับในส่วนของคำเตือน ประเด็นต่อมาครับ บนสถานการณ์ทางการเมืองณขณะนี้ ซึ่ง ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ปกติ ผมเชื่อว่าการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมือง การปฏิรูปนักการเมือง การปฏิรูปพรรคการเมือง และรวมกระทั่ง ก็ต้องปฏิรูปประชาชนเช่นเดียวกันนั้น จะต้องมีเสียงดัง กระหึ่มแล้ว เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าเราประเมินเนี่ยนะครับรายการ เขย่าฝันวันอาทิตย์ ไม่มีอะไรหนักไปจาก ซุปเปอร์โพลอีกแล้ว นะครับจากเป็นโพลที่เชียร์รัฐบาลสุดขั้ว กลายเป็นโพลที่อยู่ตรงกันข้าม อย่างชัดเจนที่สุดแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายก็คือว่า ผมฟัง การสัมภาษณ์ของรองนายกวิษณุเครืองาม ก็บอกว่าจะพิจารณา ว่าจะต่อพรกฉุกเฉิน หรือไม่นะครับในวันที่ 25 หรือวันที่ 26 เดือนนี้ ผมเองค่อนข้างที่จะมองข้าม การมีอยู่ หรือว่าการไม่มีอยู่พรกฉุกเฉินไปนานมากแล้ว และผมก็เชื่อว่าประชาชนเอง ก็ไม่ได้มีความรู้สึกกับพรกฉุกเฉิน ดูได้นี่นะครับจากการจราจร และก็การขับเคลื่อนของผู้คนในการดำรงชีพในแต่ละวัน ซึ่งก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ว่าที่มันฉุกเฉินกว่าพรก นั่นคือคำว่าอด ถ้าเติมหนักก็คือว่าคำว่าอดอยากซึ่งกำลังรออยู่ข้างหน้าที่ผมพูดเมื่อตอนต้นว่าการปรับคณะรัฐมนตรี ทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับคิดกันให้สับเสร็จว่า เขาจะต้องรับผิดชอบในการ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 จริงอยู่ เมื่อเวลาเสนอพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย นายกรัฐมนตรี ก็ต้อง ลุกขึ้นมาอ่านในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพียงแต่ว่า คนเขียนร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 จะเป็นคนละคน กับคนที่จะต้องมาบริหาร งบประมาณปี 2564 ซึ่งเป็นงบประมาณขาดดุลเกินกว่า 600,000 ล้านบาท สถานการณ์แห่งความยุ่งยากลำบากอันนี้ ที่ผมพยายามอธิบายกันมาหลายวัน ว่าเวลานี้เราต้องช่วยในการระดมความคิดกัน และผมเองก็เห็นว่าจากท่วงทำนองของนายกรัฐมนตรี หรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับนายกรัฐมนตรี ต่างก็แสดงความคิดเห็น อย่างสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในสถานการณ์ที่เรากำลังจะเดินไปเจอกับภาวะความอดอยากอันนี้ อาจจะมีนักการเมืองจำนวนหนึ่ง อาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์ของประเทศไทย กำลังจะอยู่ในบริบทว่าข้าพเจ้าต้องเป็นอะไร ทั้งที่ไม่รู้หรือว่าจะรู้ว่าหนทางข้างหน้า ประเทศกำลังจะเจออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองพยายามอธิบายบนพื้นฐานว่า ตัวเองนั้นไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง ในแต่ละสถานการณ์ เพราะเป็นคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง และก็รอขั้นตอน นะครับ ในการต่อสู้หลากหลายคดี ไม่ว่าเรื่องการจะนับโทษ เพิ่มจากคดีที่ศาลสั่งปล่อยตัวผมไปแล้ว เป็นรายแรกของประเทศไทยก็ตาม หรือจะเป็นคดีอื่นๆก็ตาม เพียงแต่ว่า ในขณะที่เราสามารถที่จะสื่อความกันได้นั้น เราต่างก็รับรู้ถึงชะตากรรมของพี่น้องประชาชนคนไทย ว่ากำลังจะไปเจออะไร ในช่วง นับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปตามลำดับ เดือนกรกฎาจะเป็นความโกลาหลของคนที่เป็นผู้ปกครอง ของนักเรียน หลายโรงเรียนได้ใช้ นะครับความพยายาม ในการขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง เรื่องการจ่ายค่าเทอม ในสถาบันอุดมศึกษา หลายแห่งผมเชื่อว่าของเอกชนจะต้องมีการเลเยอท์ หรือเอาเนี่ยนะครับอาจารย์และเจ้าหน้าที่ ออกจากมหาวิทยาลัย เดือนกรกฎาจะเป็นเดือนแห่งความโกลาหล ของสถาบันการศึกษา และผมเองก็ไม่เชื่อว่า ในสถานการณ์อันนี้ ประชาชนยังมีปัญญาที่จะเอาอะไรไปจำนำ กับโรงจำนำ กันได้อีกหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นับระยะเวลานี้ไป8วัน เปิด1 กรกฎาคมเนี่ยนะครับพวดเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอยู่ในชะตากรรมที่ยากลำบาก นี่ก็คือส่วน ของคนที่เป็นนักเรียนเป็นนักศึกษา และที่หนักที่สุดคือคนที่เป็นผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นนะครับ มาตรการรองรับ ของรัฐบาล ควรจะมีมาตรการที่จะเข้าไปช่วยอุ้ม สถาบันการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นของรัฐของเอกชน อย่างเป็นระบบและมีความชัดเจน คือณวันนี้ครับ ยังไม่มีการคิดเสียงดังๆกันออกว่า นักเรียนคนใดที่ผู้ปกครองไม่มีปัญญา จ่ายค่าเทอมนั้น รัฐจะหาทางออกกันอย่างไร การมาตรการการให้กู้หรือจะช่วยเหลือแบบช่วยเปล่า หรือว่าช่วยครึ่งหนึ่งหรือจะช่วยทั้งหมดหรือจะช่วยบางส่วน ผมว่าระยะเวลา8วันนี้ รัฐต้องคิดกันแล้ว เพราะว่าถ้ารัฐไม่คิดเนี่ยนะครับ เราจะเจอภาวะความตึงเครียด สภาพนี้นะครับ เด็กนักเรียนที่ต้องอยู่บ้านมาเป็นระยะเวลานาน โรงเรียนเปิดแต่ละคนมีความกระตือรือร้น ในขณะที่ผู้ปกครองกำลังเอาเท้าก่ายหน้าผากกันเนี่ย เพราะมือก่ายหน้าผากเนี่ยนะครับก็ยังไม่พ้นทุกข์นะ ไอ้ความยากอันลำบากอันเนี้ย ผมว่าไอ้นี่แหละครับฉุกเฉินกว่าแล้ว นี่ไม่นับเนี่ยนะครับที่ผมพยายามพูดกันมาหลายวันว่า ผมนี่ยอมรับความเป็นจริง ว่าเศรษฐกิจมันเป็นไปทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกายันยุโรป และประเทศ อื่นๆนะครับและประเทศไทยก็หนีไม่พ้น เพราะเราอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่สาหัส บรรดากูรูผู้รู้ทางเศรษฐกิจนั้น เขาทำกราฟตัวเลขชัดเจน นะครับว่าใน2ปีนี้เศรษฐกิจเนี่ยนะครับของไทยไม่มีวันจะโงหัวขึ้นได้เลย ไม่ว่านะครับใครจะพูดว่ามังกรบิน วันก่อนยังเสนอโรงทานอยู่เลย เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงต่างคนต่างก็แลเห็นกันว่า นี่เป็นวันเวลาที่เราจะเจอความทุกข์กันมากที่สุด ผมพยายามเนี่ยนะครับที่จะเรียกร้องกันมาโดยตลอดว่า หลักการอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือไทยเป็นที่พึ่งแห่งไทยนั้น มันจะบังเกิดได้ ด้วยความ สร้างความเชื่อมั่นของคนภายในชาติ ไม่มีอะไรที่จะแก้ไขปัญหาอันนี้ได้ นอกจากคนในชาติจะต้องคิดอ่านกัน วิกฤตอันเนี้ย ประเทศไทยเคยเจอมาแล้ว และเราก็อยู่ในสถานการณ์ของความยากลำบาก แต่ในวันนี้กับวันนั้นประชากรแตกต่างกันลิบลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณเวลานี้ หลายคนอาจจะไม่มีความ เข้าใจว่าคงจะไม่มีความรู้สึกว่า พายุใหญ่กำลังจะมา พายุใหญ่ที่ว่าวันนี้ครับผมว่ามันเลยคำว่าพรกฉุกเฉิน เพราะว่ารองนายกวิษณุบอกว่าจะใช้พรบ เรื่องโรคระบาด ก็ไม่สามารถบริหารกันได้ผมก็สรุปความสั้นๆว่า จะต้องใช้พรกกันต่อไปเพราะว่าเฟส 4ก็ยังไม่เรียบร้อย แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ การนำพาให้ประเทศชาติและประชาชนรอดเนี่ย ผมว่านี่มันเป็นเรื่องใหญ่ ใหญ่มากกว่าใครจะเป็นตำแหน่งอะไร นะครับเพราะว่าคนจะปวดหัวนั้นก็คือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่า คนที่อยากจะเป็นมันเกินจำนวน ที่กฎหมายกำหนดกันเอาไว้ ซึ่งถ้าขยายตำแหน่งได้สัก100-200 ตำแหน่งรัฐมนตรี ก็อาจจะเพียงพอ แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันก็เป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบากอันนี้ ผมก็พอแลเห็นว่า หลายๆภาคส่วน ต่างก็ระมัดระวังในท่วงทำนองของการเสนอหาทางออก และเนี่ยนะครับผมเองก็ยังคิดกันว่า ถึงจุดหนึ่งแล้ว นะครับจะต้องมีการนำเสนอกันอย่างเป็นระบบ ยิ่งอยู่ครับเวลานี้มันอาจจะยังไม่ชนกำแพง ใกล้จะจนตรอก ซึ่งอาจจะเป็นเวลายังคุยยากกันอยู่ นะครับจนกระทั่งจนตรอกกันแล้วเนี่ยนะครับแนบกับตรอกแล้วหมายความว่าชนกำแพงขยับไปไหนไม่ได้แล้ว เวลานั้นอาจจะคุยแต่อาจจะสายเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ยังมองในสถานการณ์อันนี้ว่า มองข้าม นะครับความอยากได้อยากมีกันทั้งหลาย ว่าในสถานการณ์ต่อไปนี้นั้นเนี่ยนะครับ คนเก่งภายในชาติบ้านเมืองนี้ซึ่งผมก็เชื่อ เหมือนอย่างที่นายกรัฐมนตรีเชื่อว่ามีเป็นจำนวนมาก ไม่มีอะไรนะครับที่เราจะหาความสามารถจากคนไทย ไม่ได้ เก่งระดับโลกมากมาย เพียงแต่ว่าการจะเปิดโอกาส ว่าให้คนเก่งเหล่านี้ได้มาร่วมคิดร่วมกันแก้ไข ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ แต่ก็จะไม่สอดคล้อง กับสถานการณ์ของนักการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าประเทศอยู่ในภาวะปกติ เราก็อาจจะมีความรู้สึกที่มันหมดห่วง นะครับใครจะเป็นอะไรก็ช่างหัวครับไม่มีความรู้สึกอีนังขังขอบ ยินดีด้วย แต่ผมว่าในสถานการณ์นี้ทุกๆด้าน นะครับลองดูนะครับที่ผมพยายามพูดมาหลายวันว่า วันนี้คนไทยอยู่ท่ามกลางความเครียด เราบริโภคข่าวสารเป็นข่าวอาชญากรรม 80-90% ได้เวลานี้ แข่งข่าวอาชญากรรมกัน และก็มีความตึงเครียดกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรม จากการฆ่ากันหรือจากเหตุการณ์ใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ บรรดาสื่อต่างๆเราเองก็อยู่ในบทของการแข่งขัน เรื่องข่าวอาชญากรรม ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับมันก็เป็นผลลุกลาม ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมเนี่ยนะครับ ก็มาจากวิกฤตเศรษฐกิจ แล้วท้ายที่สุด ผมยังเรียนยืนยันอีกครั้งว่า วิกฤตทางการเมือง เราก็หนีข้ามไปไม่พ้นณวันนี้ครับในสถานการณ์บ้านเมืองที่อยู่ในความยากลำบาก ผมก็เชื่อว่าทุกฝ่าย ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกัน ผมเชื่อว่าคนไทยนั้น เห็นแก่ประโยชน์กับชาติบ้านเมือง มากกว่าโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลายเรื่องที่กับประเทศไทยเรากำลังจะเจอ ที่ผมพยายามจะเพียรบอกมาหลายครั้งว่า เราต้องบอกความจริงกับคนไทยนะ ว่าคนไทยเรากำลังจะเจออะไร กำลังจะเจอโรงทานใช่ไหม เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกว่าแค่เดือนกรกฎาคม1 กรกฎาคมเนี่ย มาตรการจะรองรับการเปิดเรียน ซึ่งเราเองก็เห็นชัดนะ ผมเองมีโอกาสพูดคุยเนี่ยนะครับหลากหลาย กับนักวิชาการเขาก็รู้สภาพตัวเลขของมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ย ตัวเลขลดลงอย่างน่าใจหาย ภาครัฐอาจจะมีเงินอุดหนุนจากภาครัฐ บางมหาวิทยาลัยอาจจะมีเงินสะสม แต่สุดท้ายก็อาจจะต้องแค่กระปุกเงินสะสมนำมาใช้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้นานอีกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสถานการณ์อันเนี้ย มันต้องคิดแก้ไขกันอย่าง เป็นระบบมากที่สุด ซึ่งเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการเยียวยานั้นไม่ครบถ้วน นะครับจริงอยู่เนี่ยนะครับมีคนได้รับการเยียวยา เป็นจำนวนมาก แต่คนอีกจำนวนมากเช่นเดียวกันที่เขาไม่ได้รับการเยียวยา และคนเหล่านี้นะครับอยู่ในสภาพสภาวะความกดดันตามลำดับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็ยังเห็นว่าถ้าถึงจุดของแห่งความอดอยากนั้น พรกฉุกเฉิน นะครับ มีพลานุภาพ น้อยกว่าความหิวโหย เพราะนี่นะครับในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น จริงอยู่นะครับณวันนี้นะครับคนอาจจะยังชีพอยู่ได้โดยเฉพาะคนจนในชนบท แต่คนจนเมืองเนี่ยนะครับจะทยอยความกดดันตามลำดับ ท้ายที่สุดนะครับมันจะเกิดความโกลาหล ที่ผมบอกว่าคดีลักวิ่งชิงปล้น คดีฆ่ากันเพื่อต้องการเอาทรัพย์เพื่อยังชีพตัวเองรอดก็ต้องฆ่าคนอื่นนั้น จะเกิดกันอย่างมโหฬารมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการออกแบบประเทศไทย ในระยะเวลาต่อไปนี้นั้น เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ จริงอยู่ครับมนุษย์เงินเดือนไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการ เอกชนก็เอาแน่เอานอนกันไม่ได้ แต่มนุษย์เงินเดือนจำพวกหนึ่งอาจจะอยู่ได้ แต่ว่าถ้าคนในสังคมมันอยู่ไม่ได้มันก็เป็นโดมิโนอ่ะ มันก็เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เอาละนะครับการทำกระดานทางการเมือง ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย วันที่1วันที่2หรืออาจจะเลยมากกว่านั้นก็ว่ากันไป แต่ว่าสิ่งสำคัญเวลานี้เนี่ยนะครับผมเองก็เริ่มเห็นบรรยากาศที่ดี เพียงแต่ว่า เราควรจะจัดสารบบ อย่างน้อยที่สุด ยอมรับสภาพความเป็นจริงของประเทศที่กำลังจะเกิด ผมไม่ได้สนใจ เรื่องอำนาจ แต่ผมสนใจว่า ระยะเวลานี้นะครับตั้งแต่1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนั้น ในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนในแต่ละเดือน คนไทยต้องเจออะไรกันบ้าง เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่เตรียมการกันอย่างดีๆนั้น คนที่มีโอกาสได้พูดคุยสัมผัสกับผู้คน ย่อมจะได้เห็นอาการ ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับ กลไกรัฐโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ ในแต่ละ จังหวัด จะต้องวางแผนรับมือกันอย่างมโหฬาร เพราะนี่นะครับไอ้ความโกลาหลถ้าไม่ได้มีการเตรียมตัวกันเอาไว้นั้น เราจะเอาสถานการณ์นี้ไม่อยู่จริงๆ ผมพยายามพูดย้ำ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  เพราะผมรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น และผมมักจะคาดการณ์อะไรไม่ค่อยผิดพลาดในทางการเมือง กับสิ่งที่เราไปเจอและความเจออันนี้ สิ่งที่คาดการณ์คือความน่ากลัวในชั่วชีวิตหนึ่ง ที่เรายังไม่เคยพบไม่เคยเจอ การต่อสู้ทางการเมืองชุมนุมทางการเมืองเนี่ยนะครับ เราเจอมาสารพัดตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งบัดนี้ แต่ความโกลาหลจากความอดอยากนั้น อย่างที่ผมบอกว่าประเทศครัวโลกอย่างประเทศไทย ถ้าคนในครัวยังอดเนี่ยนะครับ มันสภาพมันต้องหนักจริงๆ และรวมกระทั่งวันนี้เนี่ยนะครับ บรรดานักการเมืองพรรคการเมืองทั้งหลาย ที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับเรื่องสินค้าทางการเกษตร ผมว่าคุณจะต้องสำเนียกให้มากที่สุด เพราะดูเสมือนหนึ่งว่าจะเป็นช่องทางเดียว ที่เขาจะมีรายได้ ที่จะมีกำลัง แต่ถ้าพืชผลราคาทางการเกษตรมันตกต่ำ ตกต่ำโดยปล่อยให้มีการตกต่ำ ไม่ได้มีมาตรการอะไรที่จะรองรับ อย่างที่ผมบอกว่าเวลานี้ดีทุเรียนอย่างเดียวที่เหลือเจ๊งหมด อย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าภายใต้เศรษฐกิจนักท่องเที่ยวไม่มีเนี่ย เพราะยังมียาก สินค้าทางการเกษตรถ้ามันอยู่ได้มันจะเกิดแรงกระเพื่อม มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอย พูดง่ายๆว่าถ้าชนบทอยู่ได้เมืองก็อยู่ได้ แต่ถ้าชนบทไม่มีกำลังเสียแล้วเนี่ย เมืองก็จะหมดสภาพไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งวันนี้จะต้องคิดอ่านเป็นสำคัญ นะครับ หลายคนอาจจะภาคภูมิใจกับสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมันไม่ได้จบแค่เยียวยาเกษตรกร แต่มันต้องเนี่ยนะครับรองรับ คือประเทศไทยนะครับ เราไม่เคยนำเสนอเรื่องโซนนิ่ง ออกแบบเนี่ยนะครับ สินค้าทางการเกษตรแต่ไม่เคยทำได้จริงเลย วันนี้ผมว่าต้องคิดอ่านกันแล้ว และกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับก็ต้องมีศักยภาพในการขาย กระทรวงเกษตรทำหน้าที่ในการปลูก สิ่งสำคัญที่สุดเวลานี้เนี่ยครับ ปลูกได้แต่ขายไม่ได้ราคา กลไกต่างๆนี่นะครับมันต้องจัดการกลไกภายในประเทศ ก่อนจะจัดกลไกของตลาดโลกบางเรื่องไม่เกี่ยวข้องกับตลาดโลกเลย แต่มักจะอ้างตลาดโลกเสมอ แต่เอาตลาดไทยเนี่ยนะครับ หมายความกันว่า รัฐเองนั้นจะต้องลงเข้าไปจัดการ นะครับอย่างน้อยภาคเกษตรกรอยู่ได้ จะมีกำลังถึงในเมือง นะครับวันนี้เนี่ยนะครับรายได้หลักจากการท่องเที่ยวและการส่งออกอื่นๆ ผมเชื่อว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การเก็บภาษีสะท้อนจากงบประมาณขาดดุลก็ตอบแล้วว่า เก็บภาษีต่ำกว่าเป้า แล้วปีหน้าจะต่ำกว่าเป้ามากกว่านี้ เพราะนี่นะครับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้จะเอาภาษีมาจากไหน นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงมากที่สุดแล้ว นะครับและปีหน้าเราอาจจะขาดดุลเป็นล้านล้าน นี่ก็จะพอกหางหมูกันไปเรื่อยๆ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 เนี่ยนะ แต่ว่าถ้าเราคิดจัดระบบกันภายในประเทศ ความจริงเนี่ยนะครับ หน่วยงานของกระทรวงเกษตรแม้กระทั่งกระทรวงพาณิชย์ก็คิดอ่านวางแผนกันมาเป็นชาติแล้ว แต่ไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จ อย่างชัดเจนผมไม่ได้มีอคติใดๆเลยนะ หลายคนเนี่ยนะครับก็รู้จักกันอยู่เพียงแต่ว่า สองกระทรวงนี้เนี่ยนะครับในสถานการณ์เบื้องต้นความจริงก็เกี่ยวข้องกันอีกหลายกระทรวง แม้กระทั่งกระทรวงการต่างประเทศ ก็ต้องปรับเนี่ยนะครับทัศนคติทางการทูต ให้ควบคู่กับทางการค้า อย่างเข้มข้น ภายใต้สถานการณ์พิเศษ เพราะผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามนะครับ แต่ละประเทศที่ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ อย่างน้อยที่สุดเรื่องอาหาร นะครับก็ยังมีความจำเป็นแต่ว่าไอ้ประเทศที่เป็นต้นครัวนั้น ต้องไม่ใช่เป็นประเทศที่อดอยากก่อน นะครับก็ด้วยความวาดหวังกันว่า วิกฤตอันเนี้ยนะครับที่ผมบอกว่า พรกฉุกเฉินนั้น นะครับใครจะคิดอย่างไรก็ช่าง ผมก็บอกว่าเลยเวลามาเยอะแล้วล่ะ แต่คำว่าอด น่ากลัวกว่า นะครับ น่ากลัวกว่าทุกสิ่งใด คืออดฉุกเฉินมากกว่า และก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับพบกันใหม่กับพี่ทอล์กในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ